หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเค โอเค เอาหน่อย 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 หนุ่มใต้ เอาหน่อย 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30